ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารนิสัยแพมเพิร์สทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวโบลอสนะฮะซึ่งการรีวิวนี้อาจจะหงุดหงิดตานิดนึงนะเพราะว่าการ์ดหลักแอดยังอัพมาไม่เต็มนะครับซึ่งตอนนี้การ์ดหลักแอดยังใช้แค่ใบเดียวนะซึ่งเป็นการ์ดที่แอดใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับการจบสกอร์ monster อาจจะไม่ได้เฉียบคมเหมือนคลิปเก่าๆนะครับผมโอเคผมก็จะมาพูดถึงสกิลแต่ละสกิลของโบลอสกันเลยนะครับว่ามีสกิลไหนบ้างที่เป็นจุดเด่นนะครับสกิลที่1นะครับผมสกิลโบลอสจะเป็นสกิลเหมือนแบบคำรามนะครับจะเป็นคำรามแล้วคือจะบวก speed ขึ้นด้วยนะครับคือเป็น mini speed นะครับผมแล้วก็มาถึงสกิล2นะครับสกิล2นี่ผมมองว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าสกิล2เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างแล้วคือ dash ได้ด้วยคือมันพุ่งแบบกระโดดแล้วก็ dash ไปเลยเห็นไหมคือมัน ค่อนข้างแบบโอเวอร์นะผมมองว่าคือมันเล่น story นี่โหดมากสกิล1ก็กว้างสกิล2ก็กว้างคือแบบ คอมโบคมจอยอะครับแต่ว่าผมมองว่าการจบสกอร์บอสหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เฉียบคมเท่ากับโอเด้งนะแต่คือผมต้องลอง ได้ดีไว้ก่อนนะเพราะว่า buff ที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้คือเป็น buff critical นะครับผมยังกระหลบกอกเก็ตอยู่นะครับผมโอเคครับจะมาพูดถึงสกิลไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือสกิล3นะครับผมสกิล3ของโบลอนนะครับผมจะ reset สกิล1กับสกิล2ทันทีนะครับผมเป็นจำนวนทั้งหมด4วินาทีนะครับผมแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่โบลอสให้ไม่เหมือนใครไม่เหมือนตัว Robux แล้วก็ไม่เหมือนทุกตัวในเกมนี้คือค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ให้ sup ในการเล่นได้ดีที่สุดผมมั่นใจ confirm อันนี้ไม่รวมในการที่เราเอามาเป็นสกิล sup นะอันนี้ผมหมายถึงเอามาเล่นจริงๆนะที่เป็นแบบ sup จริงๆที่เราเล่นอยู่นะครับ อย่างที่1นะครับบวก แฮชแท็กนะครับแฮชแท็ก critical 30 เปอร์นะคือมันเยอะมากอย่ามองว่ามันน้อย30 เปอร์นี่โคตรเยอะเยอะสุดๆแล้วคือไม่มีตัวไหนให้เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ให้มาต่อมาเมื่อเรากดใช้สกิล3นะครับนั่นก็คือโอกาส critical 12% ซึ่งเฮ้ยมันให้เยอะมากแล้วคือผมมองว่ามันแรงมากด้วยนะคืออ่ะผมลองดูผมตีบอสได้เลยคือแบบ ผมไม่คิดว่าจะมีตัวไหนให้อีกแล้วนะครับในบรรดาตัว Robux นะครับผมก็ซึ่งขอพูดเลยว่าโบลอสทำดีมากครับซึ่งอาจจะมองดูได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยตัวละคร Robux อาจจะเก่งขึ้นกว่านี้เยอะมากนะครับส่วน ulti ของโบลอสนะครับผมจะเป็นการปล่อยลำแสงนะครับลำแสงพิฆาตนะครับเหมือนกาโร่เลยนะครับคือสามารถหันซ้ายหันขวาได้อันนี้ก็ดีนะครับในการเคลียร์ monster หรือว่าป้องกันระยะสั้นๆในการที่เราสู้กับบอส raid อยู่นะครับผมซึ่งใครสนใจนะครับแอดก็รับกดอยู่นั้นนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับฟังจนถึงตอนนี้นะครับผมกราบสวัสดีครับทุกคนครับ